บรรยากาศนะครับบ่แม่นยามเช้า
ตาตูบตาโปอยู่แต่ละคน
ยาได้ เก็บลิขสิทธิ์เลย
ใส่
มันมีกระซิบเหรอ
เก็บลิขสิทธิ์อย่างเดียวตั้ง
โอ้ไปก้อนหมู่บ่โอ้ไปก้อนหมู่เดี๋ยวมื้อนี้แหม
ไม่ไปหรอกมันเนาะ
ไปแจ็คไม่ดอกมันเนาะ
เบิ่งแต่หนา เว้ยเบิ่งแต่หนา
ไหนยัง
นาว่าหนูถึกบ่วงติ
ซูมเนี่ยซูมเนี่ย
นาว่าหนูถึกบ่วงแหล้ว นาว่าหนูถึกบ่วง
ในแจ็คไม่มันหาวอะไรอะ
เข้านำกันครับพี่น้อง
เสียงดีป่ะครับ
อืมเสียงมันนวลดีก็จะมาหาหลายเท่าเลย
ใส่ลิ้นดำธรรมดาสิคักเพราะว่า
หุ่งจากจากอะเนาะ
แม่นแม่นอยู่อะ
ลิ้นนี่เพราะว่าเสียงมัน
เสียงมันจากแหลมอยู่เพราะมันเป็นลิ้นที่เอาไว้สำหรับสโลว์ไงเมากับลิ้นอ่ะท่านใส่ในในในเกรดนั่นอ่ะไอแบบพวกแบบมือสโลว์ไหมพวกสายคลาสสิก
เบิดยาก
มาคันหมอสองหมื่นหาน่ะบ่เมื่อยเลยเด้
สายแจ๊ส
โอ้ครับพ่อ
บอกง่ายๆเอ้ย
โอ้ตัวนั่นน่ะ
ลบเป็นแสนพอดีนะครับราคามันครบชุดมันสิวางแสนนี่ล่ะเนาะแต่
มือหนึ่งมันอยู่แสนเจ็ดเลยเนาะ
แม่น แม่นมือหนึ่งอยู่แต่เจ็ดตัวเนี่ย
แสนเจ็ดเออแล้วก็
ไอ้ไอ้ต้องเบิ่งตัวยี่สิบห้าปีหรือตัวอีหยังเหรอ
โอ้
ที่ว่ามันเห็นมาใหม่อ่ะ
เดียวกันซีรีส์ซีรีส์
บอกงาม ซีรีส์เดียวกันแต่เขามาเฮ็ดบอลไอ้นั่นไหม
ยี่สิบปียี่สิบปีพิเรียด
ยี่สิบปี
อืม
เออแบบเป่าแบบมอน
เขามาเฮ็ด
ขอเตียงเตียงเอาก็บ่ให้เด้อตัวนั้นเนาะเราบ่ขายเราไปโซ่เราอะ
มันมันผลิตแค่อะไร ในในไทยมันมีแค่ยี่สิบตัว
ยี่สิบตัว
เอ้ย
เออ
ผลิตแค่ยี่สิบตัวทั่วโลกอืม
ทั่วโลกมียี่สิบตัว
โอ้ใครจะขายให้
เขาเลยไม่ขาย
ดูกูแจ็คแมนตัวหนึ่งอ่ะเออ
ว่าแม่นว่าแม่นพระพุ่นแหล้ว
แมนมันพระ
มันเป็นรุ่นคล้ายๆเหมือน Unlimited ไหม
ผลิตยี่สิบ
อืม
อืม
องค์กันนี่เนาะ
ยี่สิบตัวเอง
อืม
โอ้ผู้ขาขึ้นจางจังเนาะ
คือกันได้อันนี้แหละ
อันใด
ยันหมูเข้มจำเจ้าของหรอก
ใส่รถ
ใจอยู่บ่
ใส่รถใส่จักหน่อยใส่จะจะใส่หลายไหมใส่จักหน่อย
จะจ่ายเจ้าวัว
ใส่จักหน่อยใส่ใส่รถ
ใช่ เอาถ่ายกล่องมาเบิ่งจะหน่อยบ่
จักหน่อย
ยาเดียวโอ้ย
เออนี่ล่ะเออ คนแซ่บหลายบัดนี้
เดี๋ยว ปัดซิมเอ้าคือเกมจี
แซ่บ แซ่บแซ่บ
ไอ้วะ
อีก อีกจักหลายเนี่ย
ลายบ่
หลายโอ้หลายโพด
โอ้เจ้ที่พรถตรงเขาบนสปอนเซอร์เนี่ย
กินข้าวครับพี่น้อง
คนทั่วแล้ว
เออสินะไหม
มันทั่วกันหรือยังประเด็นเนี่ย
คนทั่วไปเดินนี่บักเขา
ปั้นหา
ยีปั้นผายเนี่ยเออพี่ปั้นหรอก
ยาปัน
แล้วมื้อตื่นขึ้นมาสิบโมงบอกโทรหาช่างโทรหาอีพ่อเลาอีพ่อเลา อั่นซั้นผมสิไปซื้ออันนี้เองเด้อพ่อซั้นดอกเลาก็ว่าเออโอเคซั้นดอกเข้ามามื้อใดเออนะจั่งมาหาพ่อ
เดี๋ยวนัดเราวันที่สิบดีกว่า เอาจังมาเมื่อยเออ
อืม
เบิ่งนาฬิกาไปจนสั่นทดๆโอ้ตายครึ่งเที่ยงนัด10โมงครึ่งตายแล้วกูว่า เออเออเอาบ่เป็นหยังเอาเอาเจ้าของบ่เมื่อยดีกว่าว่า
ผมก็คิดอยู่ตอนผมนั่งแกะโน้ตผมก็คิดอยู่ผมว่าสิบอกอ้ายล่ะโอ๊ยเลยบ่บอก
สร้างมาเฮ็ดอิหยัง
เห็น
เฮ็ดห้องน้ำครับพ่อ
ห้องน้ำครับ
บูรณะห้องน้ำใหม่มันได้ใช้สะดวกขึ้นกว่าเก่านะครับ
โอ้ เจ้าว่า
ของอีพ่ออิหยังชำรุดแหน่บุ เขามาเขียนเลามาเขียนอยู่
ตู้หน้าต่าง
ชักโครกประตู
ครับแม่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาเขียนไว้อยู่
หน้าต่างบ่เป็นหยัง
หน้าต่างคือแตกก็บ่แม่นอันมันบ่มีบานเกล็ด
บ่มี
แม่นบ่ครับ อันอันตรงบานเกล็ดไง
พวกพวก พวกพวกประตูกับพวกหน้าต่างอิหยังน่าสิเป็นอีก.